ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย มูลนิธิเพื่อเด็กพิการลาดพร้าว 47 จัดอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพร ลูกประคบอบอุ่นใจ เพื่อส่งเสริมอาชีพและความภาคภูมิใจให้แก่ครอบครัวเด็กพิการ โดยมีดร.สุชยาเทียนแสงทอง ผู้อำนวยการมูลนิธิเป็นประธานเปิดกิจกรรม พร้อมด้วยคุณปนัดดาประสิทธิเมกุล นักสื่อสารสังคมที่ร่วมขับเคลื่อนการทำงานของคนพิการ ลูกประคบอบอุ่นใจเป็นผลงานร่วมของมูลนิธิ และครอบครัวเด็กพิการ 6 ครอบครัว ที่มีประสบการณ์ใช้ลูกประคบดูแลลูก และผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรนวดไทยจากสถาบันนวดไทยของมูลนิธิ จนสามารถต่อยอดเป็นอาชีพ บางรายก้าวสู่การเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทย ผลิตภัณฑ์นี้ใช้สมุนไพรไทยเป็นหลัก เช่นขมิ้นไพลและตะไคร้ โดยสมุนไพรแต่ละชนิดผ่านการคัดสรรและเตรียมมาอย่างพิถีพิถัน เช่นตะไคร้ที่สับละเอียดเป็นพิเศษก็เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ความใส่ใจในทุกขั้นตอนสะท้อนถึงความรักของแม่ และส่งต่อสุขภาพสู่ผู้บริโภค กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณสิริพรถาวรเพิ่มพูนวงศ์ผู้ประกอบการและผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาธุรกิจอาหาร และการค้าระหว่างประเทศ ร่วมบรรยายและให้คำปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์ บรรจุภัณฑ์และเทคนิคการทำตลาดออนไลน์ เพื่อเสริมความมั่นใจให้กับครอบครัว สามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้อย่างยั่งยืน ลูกประคบอบอุ่นใจออกแบบให้พกพาสะดวก น้ำหนักเบาเพียง 50 กรัม ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือมอบเป็นของขวัญ ไม่เพียงเป็นผลิตภัณฑ์สุขภาพ แต่ยังเป็นเครื่องมือในการสร้างอาชีพ และส่งเสริมบทบาทของครอบครัวเด็กพิการให้เข้มแข็ง โดยสามารถสั่งจองล่วงหน้าผ่านมูลนิธิเพื่อเด็กพิการ และช่องทางออนไลน์ของมูลนิธิ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ปกครองเด็กพิการของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการค่ะ ก็อยากจะส่งเสริมศักยภาพ สร้าง empower ให้กับแม่ๆผู้ปกครองครอบครัวเด็กพิการของเราได้มีอาชีพด้วย เป็นการส่งต่อว่าเขายังใช้ลูกประคบจากใจของเขาเนี่ยในการฝึกและฟื้นฟูลูก จึงเป็นชื่อว่าลูกประคบอบอุ่นใจที่อยากจะส่งต่อตรงนี้ค่ะ ให้กับคนอื่นๆทั่วไปได้ไปใช้ในการดูแล และก็ส่งเสริมสุขภาพของตัวเองด้วย เดี๋ยวช่องทางในการจำหน่ายนะคะ จะจำหน่ายที่เพจของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการค่ะ แล้วก็มีที่เว็บไซต์ของมูลนิธิเพื่อเด็กพิการสามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลยเป็น pre-order ก็ได้ ท่านใดจะใช้จำนวนเท่าไหร่เพื่อกิจกรรมอะไรอะไรเงี้ยค่ะนะคะ สามารถเป็น pre-order ได้ แล้วก็ฝากไปติดตามงานของเราเรามูลนิธิเพื่อเด็กพิการเนี่ยจะออกบูธค่ะในงานมหกรรมสมุนไพรที่จะเกิดขึ้นในต้นเดือนกรกฎาคมเดือนหน้านะคะ ฝากไปติดตามด้วยก็จะมีวางจำหน่ายที่นั่นด้วยค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรตินะคะ ที่ได้มาช่วยให้ความรู้แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ ในกิจกรรมของลูกประคบอบอุ่นใจ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความรู้และประสบการณ์ที่แชร์ให้จะนำไปให้ทาง ทางคณะแม่ๆแล้วก็ทางมูลนิธิไปต่อยอดแล้วพัฒนา สิ่งที่กำลังจะทำให้เกิดออกดอกออกผล แล้วก็สามารถสร้างความยั่งยืนนำรายได้แล้วก็ได้พัฒนาศักยภาพ แล้วก็นำสินค้าและบริการที่ดีสู่สังคมค่ะ
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรนิต